แต่พี่อยากกินไปกินไอติมมากตอนนี้
จริงเหรอ
คือทุกคนพี่คุณเขาบอกเลยบอกว่าเนี่ยคือดูเหมือนแพรวา
ไม่เป็นไรพี่ดาวไม่เป็นไร
คือไม่ใช่
ใครอ่ะ
จริงเหรอ
ใครบอก
ทุกคนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันมาออกตรงนั้นไง
เฮ้ยแต่ดูดูแพรวาอ้วนขึ้นตอนที่กับวีแพรวาหุ่นมาก
ยูกิอยากฆ่าแมว
ใช่ไหม
กินเมจิคาสึอีกอ่ะ
ยูกิอยากฆ่าแมว
แต่หายค่ะตอนนี้ไม่อยากจะแบบมีพุงได้
ไม่กินเขาไม่มีพุง
อยากฆ่าแมว
ยังไง
แต่มันจะแบบขึ้นหน้า
ยูกิอยากฆ่าแมว
พี่ชา
คำหนังหน้าไม่ได้ซะด้วย
ดูพุงน้อง
โบท็อกช่วยคุณได้
อยากกินอีกอ่ะ
ตอนเช้าไปกินเสร็จก็
เลิศเนาะ น่าจะมีเนาะ
ทุกคนก็แบบหน้าเดียวแบบพี่คชา
บ้าแต่มันตั้งกี่ อาทิตย์ก่อนมันจะเห็นผล
ไม่เอาโบท็อกอะเอาอะไรที่มันสลายไขมันอะ
พูดอย่างนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวคอยดูนะเอานะฉันจะทำให้ทุกคนเห็นว่าฉันหุ่นดีจริงๆ
โอ้โห อย่าเลยแพรวา
ยูกิ
แพรวาแพรวาอยากให้มีคนโหวตแพรวาไหม
อุบาทอ่ะ
เฮ้ยแม่ว่าเขาแบบพุง
เห็นแล้วมันตกใจอ่ะ
ข้าแมวเถอะขอร้อง
เราเป็นคนตัวเล็กนะ
ไม่นึกใช่ไหมเราว่าฉันจะมีอ่ะเพียเป็นคนที่กินแล้วลงพุงมาก
ลองนั่งลองนั่ง
เร็วเร็วเร็วพี่ไทยดูพี่ไทย
ออกมาเยอะมากเลย
เฮ้ยนี่ปล่อยธรรมดาจริงเหรอ
เออ
อ่ะเราลองขมแมวขมแมวขมแมวเรานั่งเรานั่งขมแมวเรานั่ง
ทรมานไหมอะคือแบบตลอดเวลา
แพรวากี่เดือนแล้วล่ะ
อืม
ของจริงเหรอ
นี่ไง
เฮ้ยจริงอ่ะ
พี่ไทยชอบสัมผัส
ก็สัมผัส
ไหนพี่เต้ไหมมา
ว่าเราเฟรมเฟรมดู ดูพุง
เยอะปู่
ผมจะบอกว่าผมไม่มีซิกแพคอะผมมี
อยากกินอ่ะ
eight pack อะ
วันแพ็คนึงอ่ะ
มันทำยังไงให้ลดหน้าท้องได้อะพี่
อุ้ยแกอะ เฮ้ย เฮ้ย
มันอีกเยอะเลยยูกิ
พี่ต้นพี่ต้นพี่ต้น
ท่านผู้ชมครับ กล้องซูมมาเลยครับ
มันทำไงให้ลดหน้าท้องได้พี่
Sit up ไปไป sit up ไป
ก็กินยาของแกยังไม่พออีกเหรอ
กินไปเถอะทั้งลูกอ่ะ
ไม่ไม่เอา
เขาไม่ได้กินเลยมันหายไปแล้ว
นี่ดูนี่อยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะมี eight pack ใช่ไหมมันจะมีหนึ่งสองสามตรงนี้ตรง
เอาเอาด้านไม่มี
วันแพ็คเนี่ยเจมวันแพ็คเต็มๆเลยเนี่ยตรงเนี้ย
มันจะมีตรงเนี้ยตรงขน